ลิสาคิดถึงพ่อไหมคะ คิดถึงพ่อไหมคะ อืม พ่อยังไม่มา พ่อยังไม่มา ลิสาอยู่กับแม่นะ วันนี้แม่มา พ่อมาช้านะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอ้คิดถึงพ่อ พ่อมาช้า โอ้ย อืม พ่อมาช้า เมื่อไหร่จะมาหาลิสา โอ้ โอ้คิดถึงพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋า เมื่อไหร่จะมา อืม เมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอ้ ลิสาคิดถึงแล้ว ใช่ไหมคะ ลิสาคิดถึงพ่อแล้วใช่ไหมคะ โอ้ คิดถึงมากเลย อาคิดถึงมากเลย ง่วงหรือยังคะ ยังไม่ง่วงเหรอคะ โอ้โห เมื่อไหร่จะนอนคะเนี่ย ฮะ เมื่อไหร่จะนอนคะ โอ้ โอ้ให้แม่นอนก่อนเหรอคะ ให้แม่นอนก่อนเหรอคะ อืมหนูยังไม่ง่วงเออ อืมเมื่อไหร่จะนอนคะเนี่ย อืม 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 นอนไหมคะ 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 อ้าวเด็กอะไรคุยเก่งจังเลย อะคุยเก่งจังเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหยิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลย อืมนอนได้แล้วนะคะ นอนได้แล้วนะคะ นอนได้แล้วนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ